ไอ้หนุ่มตังเกร่อนเร่หาปลา ล่องลอยนาวาเห็นน้ำกับฟ้าเป็นเพื่อน ลากอวนจับปลากลางทะเลนอนบนตังเกแรมเดือน ผิวคล้ำดำเปื้อนขาวปลา หุ่นก็ไม่งามรุ่มร่ามเหลือเกิน สาวแลก็เมินเคอะเขินไม่หันมองหน้า จับปลาหาได้เต็มลำ จีบแม่คนงามหวานตาผมจนปัญญาสิ้นดี มีแฟน กับเขาหนึ่งคน หน้ามนเรียนรามคำแหงปีสี่ คนลูกน้ำเค็มเหมือนกันเคยมีสัมพันธ์หลายปี ป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู้ เมื่อมองทะเลยิ่งเศร้ารันจวน เห็นนกนางนวลโผพินบินหวนคอยคู่ สั่งลมทะเลบอกคนงามจบจากเรียนรามชมตรู กลับมาเป็นครูสอนเด็กบ้านเรา